เอยโย what's up ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel BBQ Gamer นะครับ ในคลิปนี้ผมก็มีภาพหลุดสกิลต่างๆของฮีโร่ทั้ง สาม ตัวเนี่ยมาฝากทุกคนกันนะครับ ซึ่ง สาม ตัวนี้มันก็อยู่ในฮีโร่ที่ผมได้ทำคลิปออกมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ และที่สำคัญผมได้แปลเป็นภาษาไทยเพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้เข้าใจกันแบบง่ายๆนั่นเอง โอเคงั้นเรามาเริ่มกันจากตัวแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นมนุษย์ไฟคนนี้ครับ Human Torch ถ้าอ่านเป็นสำเนียงไทยจ๋าเลยก็เป็น Human Torch ใช่ไหมครับทุกคน ตัวนี้เนี่ยมีข้อมูลแบบเต็มๆออกมาแล้วนะครับ ความยากในการเล่นของเขาก็จะอยู่ที่ สาม ดาวนะ แล้วก็ความสามารถในการที่เรามี team up นะครับ team up ของเขาก็จะมี Storm นะ มันจะเพิ่ม damage ให้กับทีมของเราเนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะ เรามาเริ่มกันจากการโจมตีปกติดีกว่านะครับ Fire Cluster ตัวเราจะทำการยิงลูกไฟที่สามารถแยกออกได้ไปในทิศทางข้างหน้า เพื่อทำ damage ใส่ศัตรูว่าเป้าหมายนั่นเองนะครับ ส่วน Team Up Ability เนี่ยเมื่อเรามี Storm อยู่ในทีมนะครับ Storm สามารถใช้พายุไฟของ Human Torch ของตัวเราเนี่ยเพิ่มใน Ultimate ของเธอเพื่อจุดไฟแห่งความโกรธของเธอได้นะครับ ในขณะเดียวกัน Human Torch ก็สามารถเปลี่ยนพายุเฮอริเคนของ Storm ให้กลายเป็นพายุเฮอริเคนที่ร้อนแรงด้วย Ultimate ของเขาด้วยนะ ซึ่งจะขยายและเพิ่มความรุนแรงของพายุทอร์นาโดไฟในเส้นทางของมันนั่นเองนะครับ ถ้าเป็น Ultimate ของ Storm เนี่ยมันก็จะมีพายุเฮอริเคนออกมาใช่ไหมครับ พายุหมุนลูกใหญ่ๆนะ ซึ่งถ้าบวกกับพลังไฟของ Human Torch เข้าไปนะครับ จะทำให้ damage เพิ่มขึ้นแล้วก็ระยะการใช้สกิลที่กว้างมากกว่าเดิมนั่นเอง ในขณะเดียวกัน Human Torch ก็เหมือนกันครับ จะเพิ่มระยะในการใช้สกิลให้กว้างมากยิ่งขึ้น แล้วก็มี damage ที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับ แต่ทอร์นาโดของ Human Torch เนี่ยความกว้างของสกิลมันก็จะน้อยกว่า Hurricane ของ Storm นั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาไล่ดูสกิลดีกว่านะ ผมจะอธิบายจากข้างล่างขึ้นข้างบนเลยนะครับ การคลิกขวาเนี่ยจะเป็นการใช้สกิล Blazing Blast ตัวเราจะทำการยิงลูกไฟเพื่อสร้างสนามเปลวไฟไปในพื้นที่เป้าหมายนะครับ เราดูจากสัญลักษณ์นะมันจะเป็นวงกลมนะครับ ซึ่งจากในรูปอันนี้นะครับผมคิดว่ามันจะเป็นการสร้างพายุไฟพายุทอร์นาโดขึ้นมานั่นเองนะครับผมศัตรูที่อยู่ในบริเวณนี้ก็จะได้รับ damage นั่นเองนะ อันถัดมาสกิลตัว F นะครับ Flaming Meteor ตัวเราจะทำการพุ่งลงบนพื้นและ stun ศัตรูที่อยู่ใกล้เคียงนั่นเองนะครับสกิลนี้ผมว่าน่าจะมี damage ด้วยแล้วก็ stun ด้วยนะ ถัดมาก็จะเป็นสกิลตัว E นะครับ Pyro Prison เชื่อมต่อสนามเปลวไฟเพื่อสร้างกำแพงไฟ สร้าง damage การเผาไหม้ให้กับศัตรูนะครับ เราดูจากสัญลักษณ์นะมันจะเป็นสามเหลี่ยมแล้วก็มีลูกไฟ สาม ลูกนะครับ ผมคิดว่าสกิลนี้เนี่ยตัวเราน่าจะใช้งานได้ สาม ครั้ง บินไปในระยะ สาม จุดนั่นเองนะครับ เพื่อทำการล้อมกรอบล้อมศัตรูให้อยู่ในระยะอันนี้นะครับผมก็จะมีเปลวไฟเป็นสามเหลี่ยมขึ้นมาถ้าเกิดว่าศัตรูมาโดนสกิลของเราก็จะเกิด damage นั่นเองนะฮะ อันถัดมาก็จะเป็นสกิล Shift นะครับ Plasma Body กด Shift ค้างไว้เพื่อเหาะขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับผม ผมว่าเบื้องต้นตัวเราถ้าเกิดว่าเราลอยหรือว่าเหาะปกติเนี่ยน่าจะเหมือนกับ Iron Man นะครับ แต่ถ้าเรากด Shift แล้วก็จะเป็นการบินหรือว่าเหาะไปแบบรวดเร็วนั่นเองนะ และสกิล Ultimate ตัว Q นะครับ Supernova เราจะปล่อยคลื่นกระแทกเพื่อสร้าง damage แก่ศัตรูที่อยู่ในระยะ ระหว่างใช้สกิลสนามเปลวไฟ สกิลคลิกขวานะครับจะเปลี่ยนเป็นทอร์นาโดไฟนั่นเองนะครับนี่สกิลคลิกขวาอันนี้นะ Blazing Blast ถ้าเกิดว่าเราใช้ Blazing Blast ก่อนเนี่ยแล้วก็เรามาใช้สกิล Ultimate อีกครั้งหนึ่งนะครับมันก็จะเปลี่ยนสกิลคลิกขวาของเราเนี่ยให้เป็นพายุทอร์นาโดพร้อมกับปล่อยคลื่นกระแทกศัตรูด้วย Ultimate หรือว่า Supernova ของเรานั่นเองครับผมจากสกิลที่เราได้เห็นในวันนี้นะครับตัวนี้ก็จะมาในสาย damage แน่นอนนะครับเพราะว่าการโจมตีต่างๆเนี่ยเป็นการสร้าง damage ให้กับศัตรูแล้วก็มี debuff ให้กับศัตรูนั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูตัวต่อไปเลยนะครับ นั่นก็คือ Ultron ตัวนี้นะครับผมตอนแรกก็มีข่าวมาแล้วนะครับ ว่าตัวนี้เนี่ยจะมาในสาย support แต่ผมก็แบ่งเปอร์เซ็นต์ไว้นิดนึงว่าอาจจะเป็นสายอื่นก็เป็นได้นะครับ แต่ตอนนี้ก็น่าจะยืนยันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วว่าตัวนี้เนี่ยจะมาในสาย support นั่นเองนะครับ การโจมตีปกติคลิกซ้ายเนี่ยจะเป็นการปล่อยลำแสงพลังงานเผาไหม้นะครับ อันนี้เลยนะ Encephalo Ray ตัวนี้ก็จะมีสกิลติดตัวด้วยนะครับ จะมีชื่อว่า Algorithm Correction นะครับ การกด Space Bar ค้างไว้จะทำให้ตัวเราเนี่ยตกลงสู่พื้นช้าลงนั่นเองนะครับ คล้ายๆกับการเหาะของ Iron Man ของ Storm อะไรพวกนี้นะ ต่อมาสกิลคลิกขวา Imperative Firewall ตัวเราก็จะเรียกโดรนมาเพื่อเพิ่มโบนัส heal ให้กับพันธมิตรในระยะ โดยมีศูนย์กลางคือตัวเราเองนะครับ และพันธมิตรที่มีเครื่องหมาย Imperative Patch ก็คือสกิลตัว E นะครับ คือมันจะทำงานร่วมกันนะครับ ระหว่างสกิลคลิกขวาแล้วก็ตัว E อันนี้นะครับ อันถัดมาก็จะเป็นสกิลตัว E Imperative Patch นะ สั่งโดรนขนาดยักษ์ให้ติดตามพันธมิตร รักษาพันธมิตรในรัศมีอย่างต่อเนื่อง พร้อมทั้งรักษาเพิ่มเติมให้กับพันธมิตรที่ได้รับมอบหมายนั่นเองนะครับอ่ามีสกิล heal แบบนี้ก็หนีไม่พ้นสาย support แน่นอน ต่อมาก็เป็นสกิล shift นะครับ Dynamic Flight บินอย่างรวดเร็วไปในทิศทางเคลื่อนไหว แล้วเข้าสู่โหมดบินอิสระ ก็คล้ายๆกับพวกที่บินได้ Storm Iron Man อะไรพวกนี้นะครับผม และอันสุดท้ายก็จะเป็น Ultimate นะครับสกิลตัว Q Rage of Ultron ตัวเราจะเรียก Ultron โดรนออกมาเพื่อยิงรังสี Encephalo สร้าง damage ให้กับศัตรูหรือ heal พันธมิตรนะครับ รังสีอันนี้ก็จะเหมือนกับการโจมตีปกติของเรานั่นเองนะครับ Ultron เนี่ยความยากในการเล่นจากที่ผมเห็นผ่านๆมาถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะอยู่ในระดับ สาม ดาวนะครับ คืออยู่ในระดับปานกลางนะ ไม่ยากไม่ง่ายครับ และตัวสุดท้ายตัวที่ สาม นั่นก็คือ Mister Fantastic นะครับ การโจมตีปกติก็จะมีชื่อว่า Elastic Punch ยื่นหมัดไปข้างหน้าเพื่อโจมตีศัตรูนะ ส่วน Passive Electric Strength สกิลจะสร้างความยืดหยุ่นและเพิ่มพลังโจมตี เมื่อความยืดหยุ่นถึงระดับสูงสุดจะทำให้เกิดสถานะพองตัว ซึ่งจะฟื้นฟู เอช พี และเพิ่ม damage ให้มากยิ่งขึ้นนะครับ ต่อมาเป็นสกิลคลิกขวา Rubber Grip ยืดแขนไปข้างหน้าเพื่อพันศัตรูที่โดนโจมตี จากนั้นกดคลิกซ้ายเพื่อเลือกและดึงศัตรูอีก สอง ตัว ต่อมาก็จะเป็นสกิลตัว E นะ Flexible Elongation เลือกเป้าหมายและ Dash เข้าหาสร้าง damage แก่ศัตรูและมอบโบนัส เอช พี ให้กับพันธมิตร อันต่อมาก็จะเป็นสกิล shift นะครับ Reflexive Rubber ยืดร่างกายเพื่อดูดซับ damage ก่อนที่จะปล่อย damage ที่เก็บไว้ไปในทิศทางที่กำหนด และสกิลสุดท้ายของเขานั่นก็คือตัว Q สกิล Ultimate Brainiac Bounce กระโดดและต่อยกระแทกศัตรูที่อยู่ในระยะ เมื่อโจมตีโดนศัตรูจะกระโดดอีกครั้ง ได้สูงสุดถึง หก ครั้งด้วยกันนะครับผมสำหรับ Mister Fantastic ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ผมไม่ชัวร์ว่าตัวนี้เนี่ย มันจะมาในสาย damage หรือว่าสายแทงกันแน่นะ แต่จากที่เราเห็นสกิลต่างๆของเขานะครับ มีความเป็นไปได้ว่าจะมาในสาย damage หรือไม่ก็มีเปอร์เซ็นต์ที่อาจจะเป็นสายแทงก็เป็นได้นะครับทุกคนได้ข่าวกันมาบ้างหรือเปล่าครับ ว่าตัวนี้มันจะเป็นสายไหนก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ และคลิปนี้ผมก็ขอฝากสกิลต่างๆที่มีภาพหลุดของฮีโร่สามตัวไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม แล้วก็ฝากติดตามรับชมคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับ ถ้ามีข่าวสารอะไรเพิ่มเติมฮีโร่หลุดหรือว่าสกิลที่หลุดออกมาเนี่ย ผมก็จะรีบนำมาเสนอให้ทุกคนได้ดูแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับ บ๊ายบาย